กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสู้ผู้สู้คนจ้า พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาดามมาแบบบูธคักแน่รังการร้านแปรด <laughs> บ่ได้มาหยังหรอกค่ะ แต่งโตมาเก็บบักยมฝรั่ง ขึ้นซื้อว่ามีหยังน้ำถ่ายฝรั่งก็เลยจัดเต็มแน่จักหน่อย <laughs> มาเก็บบักยมฝรั่งพี่น้องมาอัปเดตพร้อมมาเบิ่งกันว่ามันหน่วยใหญ่หน่วยน้อยส่ำใดมาดามก็ได้กระตามานำได้กระตามานำนะคะ มาเก็บใส่กระตากันเฮามาเบิ่งกันเลยนะคะ นกมันมาลักกินของข่อยเป็นหลายแล้วพี่น้องบ่ได้แล้ว ต้องฟ้าวเก็บถ้าบ่ซั่นมันสิมากินหมด มาเบิ่ง กำลังหน่วยอันพุ่นน่ะพี่น้อง หน่วยมันอยู่ใต้ใบเห็นบ่ พุ่น เป็นแผงอยู่นี่แม่นหมดได้นี่ แม่นหมดได้นี่ค่ะนี่ เห็นบ่ ฟ้าวเก็บไปก่อนเก็บไปจ้ำพริกเกลือพี่น้อง หน่วยใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะกัดให้ฟัง กลม หันกล่องก่อนเอาไปค่ะ พี่น้องเห็นบ่ คุณน่ะ หน่วยเต็มเลยค่ะเด้อ นี่ หน่วยพ่อเก็บแล้วค่ะหน่วยพ่อเก็บแล้วเก็บไปกินส้มได้แล้ว ถ้าบ่เก็บตอนนี้คือนกมันกินหมดพี่น้อง มาได้ค่ะมาเก็บยมฝรั่งนำกัน มันใหญ่ๆ เรียกมันใหญ่ๆมันจะ นกมันมาตอดแล้วมันเหี่ยพี่น้องเอ้ย มันสิอยู่ในในพี่ได้พี่น้องเห็นบ่นี่แม่นหมดค่ะ เก็บมะยมฝรั่งกันนะจ๊ะหรือมาเก็บกูดเบอรี่นำกันพี่น้องมาเก็บกูดเบอรี่นำกัน คุณน่ะ เห็นแต่ปากนะ นกอันที่ลาบแล้วมักมากิน อุ้ยพี่น้องหลายครับ ลบค่ะ มึงคุณน่ะ เห็นบ่จ้ะแม่นหมดเด้นี่มันอยู่ใต้นี่ นี่คือหน่วยใหญ่ๆมันอยู่นี่ หาหม่องวางกล่องหักหม่องว่ามีผู้ถือกล่องให้ก็ลูกสาวอันเฮ็ดอันติดอัน เนี่ยก็เดิน ห้องน้ำซอยปลาอยู่พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็ท่านพ่อเก็บยังหน่อยอยู่ ติดตรงหมุนประมาณนี้โอเคไหมครับ ดูสิ ไอ้นุ่ยแกนุ่ยกัน กูเบอรี่หรือนมฝรั่งนะจ๊ะเอาไป จิ้มพริกเกลือเอาไปจิ้มพริกเกลือหรือว่าไปส้มใส่พริกเกลือใส่บะหมี่ต้นนี้จ้ะต้นนั้นนกกินไปหลายเติมไหมเบิ่งต้นนี้พี่น้องพี่ นี่ต้นนี้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นไหมคะอุ้ย นั่นนะคะมันก็ยุ่งกันนี่หน่วยใหญ่เลยพี่น้องหน่วยใหญ่ก็กินแล้วนะคือแบบมันบอกกินสุกมันน่าจะกินดิบนี่เห็นไหมคะ มันนั่นแม่นหมดเลยค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะพี่น้อง ต้นนี้เป็นไงสิมึงอะ ส้มๆ พวกที่เราพี่น้อง เอามาใส่มันสิสุก เอามันสุกแล้วมันสิหวาน นะสุกแล้วมันสิหวาน ใส่กระตา นะคะ นี่คือหน่วยบักยมฝรั่งเด้อค่ะเด้อ หมุนเก็บตัว มันอยู่ใน ป่าเนี่ยแหละพี่น้อง หน่วยมันจะอยู่ใต้ใบนะคะเด้อ นี่ นี่ ขนาดสิเลือกเก็บบักแต่หน่วยใหญ่ๆ นั่งลงกับอะไรพี่น้อง อู้งานนี่รกคักน้องจ๋าคุณนะเห็นไหมจ๊ะแม่นมาได้นี่ รกคักขนาดเลยค่ะ เรียกเอาเรียกเอาเดี๋ยวไปกินสุ่ม ก็ได้แก้ขัดอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าแก้ขัดแบบว่าไม่อยากกินบักยมกินส้มกินเซลเป็นสินะคะนี่ มา แบ่งปันกันไปกับนก นกก็ได้ปลูกเด้ ขอกับบ่ขอเขามากินโลด บินปุ๊บลงมา ที่เก่าที่เก่าโลด <laughs> โอ้ยเนี่ย โอ้น้ำน้ำน้ำ น้ำเลยพี่น้องเออโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว หมูบ่ ไม่ใช่ถุงมือ นกก็ย่านน้ำ ก็ย่านน้ำเพราะมันแสบพี่น้อง เพราะมันแสบ เก็บตัวนี้ก่อน ตัวนี้เก็บไปให้ท่านหมดอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ตัวนี้ใหญ่ๆตัวนี้ ขนาดนี้อยู่ในสวนสองต้นพี่น้อง อยู่ในสวนสองต้น โอ้ยยังขอบ ที่จริงค่ะเขาอยากกินไว้กินซุกจังสิกะหาตะไคร้ หรือหยังมา เอ้า น้ำปัก โอ้ย น้ำปักทุกค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ เอาตะไคร้มาคุ้มไว้กันนกได้เลยค่ะแต่มันบ่ได้คุ้ม มันบ่ได้คุ้มกันเลยเออแบ่งๆมันไปไล่มันออกนี่ค่ะ ไปเลยเดี๋ยวเราไปเฮ็ดส้มกินกัน ได้หลายหน่วยอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ น้ำปักมือห้องลงถีบ งานแค่นี้ก็พอแล้วค่ะแค่นี้ก็กินแล้วขี้แตกแล้วนี่พี่น้อง มามาพี่น้องวันนี้มาดามสิพามาก้อยอันบักยมฝรั่ง ในกระตามาดามก็มีอย่างค่ะ ในกระตาก็มีปลาแดกนะคะพริกป่นข้าวคั่วแล้วก็ผงนัวน้ำตาล แล้วก็มีปลาป่นน้ำนะคะมีปลาป่นน้ำ แล้วมีบักยมที่ได้มาที่เก็บมานะพี่น้อง มาดามก็สิมาล้างก่อน ปาดควรนะคะ ปาดควรมองอันนี้ ปาดควรมองจุกมองนี้มันออก ใส่น้ำล้างแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ บ่ได้ใส่ไม้ได้ยินบ่พี่น้อง โอ้ยลืมเอาทิชชู่มาตัวนี้ ปาดเครื่องลงไปเลยค่ะ เพื่อมันสิได้แบบว่า อันคลุกเข้ากันกับพริกเกลือเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่อ่อนๆค่ะพี่น้อง เม็ดคล้ายๆคือเฮาปาดอัน เม็ดอีหยังก่อ หมักตำนินน่ะคือในหมักตำนินนี่แหละค่ะ ปาดเครื่องปาดเครื่อง ปานนั้นเฮาจังสิมาใส่เครื่องปรุง นะคะปาดเครื่องลงไปเลยค่ะ นะเดี๋ยวบัดนั้นเฮามาเบิ่งบัดปรุงเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะ จากที่เฮาปาดเครื่องมันหน่วยแล้วนะคะปาดเครื่องหน่วยมันแล้วนะพี่น้องเฮาก็มาก้อยกันเลย ก้อยกับเมี่ยงล่ะคะพริกป่น ใส่พริกป่นลงไปเด้อค่ะเด้อมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดมาดามบ่ใส่เผ็ดคักดอกมัน ข้าวคั่วนะคะพี่น้องใส่ข้าวคั่วลงไป เพิ่มความมัน แล้วก็มาดามก็สิใส่ ปลาแห้ง ลงไปเนี่ยจักหน่อยนะคะ แล้วบ่ให้มันส้มเกินไปนะจ๊ะ ผงนัว ผงชูรส ใส่ลงไปหลายๆโหลด <laughs> น้ำตาลใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปลาแดกปลาแดกเหรียญทองนะคะปลาแดกแม่เหรียญแม่เหรียญบ่เป็นเหรียญทองเด้อพี่น้อง เขย่าก่อนบ่ นะคะ ขวดละ4 ปอนด์ 95เลยนะเนี่ย ใส่ลงไป ปุ่นนะอู้ยน้ำปลาแดกแม่พี่น้องเป็นตาสดบ่ นาน เห็นนะคะ คนบัดนี้พี่น้อง เห็นบ่ส้มปากนำข่อยบ่พี่น้อง โบ้ย เนี่ยคนให้เข้ากันพี่น้องจ้า นี่ละก้อยบักยม ก้อยบักยมฝรั่ง โอ้ยหอมปลาแดก ซิมกันพี่น้อง โคตรพ่อค่ะพี่น้องจ้า มาดามใส่ปลาแห้งอีกก่อน ปลาแห้งบด ปลาแดกอีกก่อน สิได้ซดน้ำปลาแดกนำ โอ้ ตอนนั้นตัวพี่น้องมาสิยาก นาน น่าอร่อยไหมล่ะ <laughs> ไปบัดที่นี่ไปกินกัน เอ้ยพี่น้อง มาดามสิไปเทใส่จานก่อนเฮ้ยสิกินข้ากะละมังโลดบ่เฮ้ยกินข้ากะละมังโลดบ่โทษพ่อบ่ กินมันข้ากะละมังโลดเนาะพี่น้องเนาะ บุคลิกประจำตัวมาดามค่ะ ดึงสายเสียใน โอ้ยมาพี่น้องมามามากินมันข้าซ้ำโลดเนาะ ก็เป็นหยังดอกพี่น้อง มากินส้มกินเซียวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยบังงม จำนี่กำลังพ่อกิน พ่อเก็บกินพี่น้อง แซ่บ นี่แหละ แม่อยู่พี่ ได้ใส่จานใส่สองน้องพี่น้องเนาะ โอ้ แซ่บไหมพี่น้องจ๊ะ ใส่น้ำปลาแดกใส่ข้าวคั่วใส่ปลาแห้ง โอ้ยแมงวันกลับมาละ มาไว้ขนาด นั่นพี่น้องจ๋า แซ่บๆ วนน่ะ ขยิบตีน ขยิบแบบตาบ่เบิ่งตีนกายึดหน้าเจ้าของได้ <laughs> มาพี่น้องมา ทำไมมันแสบซื่อ เอาพี่น้อง พูดนะ อันนี้กระต้านั่นค่ะ แซ่บพี่น้อง ปลาแดกตาแม่เลี้ยงจะแซ่บๆ ให้กับมะฮุ่งก็แซ่บ จำพี่น้องบ่เห็นอ่ะ ถือไปแล้ว มาเร็วมาเร็ว มันบ่ได้เสียมสมพิลินนะพี่น้อง มันสมแซ่บนะพี่น้องบ่ได้สมแบบ พิลินแหม สมพิลินรู้จักบ่พี่น้องสมพิลิน สมแบบจี๊ดไปเลยจังซั่นบ่แม่นเด้ค่ะ มันสิมีออก คือเฮากินบักม่วงอ่ะ คือเฮากินบักม่วง บักม่วงน้อยล่ะพี่น้องบักม่วงเบาอ่ะ แต่บ่มีรสบักม่วงแล้วมันสิออก จะบ่มีกลิ่นบักม่วง มันสิออกคือบักย่อม แซ่บพี่น้อง ทำข้อนกพิราบมันมาลักกินของข่อยหรือไหม <laughs> มันในแดดดี อากาศดีพี่น้องจ้า ต้มมึนๆ อากาศดีๆอยากกินส้ม ตักพี่น้องตักแม่ตักแม่ เอาตักเลยเด้อ ขอปวดแขน เปื่อยวินวิน เวียนเวียน หรือว่า แห้งโอเวอร์ กินเข้าไปเลยแซ่บ มื้อเจ้าเก็บมาแล้วคันผู้ใดมี เก็บมาแล้ว ปาดล้างล้างล้าง ให้น้ำมันสีเปียกๆหน่วยมันเล็กน้อยเด้อพี่น้อง จังเอาไปคลุกกับข้าวคั่วพริกป่น ข้าวคั่วพริกป่นมันยังสิได้จับอยู่น้ำหน่วยมันนั่น แซ่บ ถ้ามันสุกกว่านี้มันสิหวาน คนอังกฤษเขาเจ้าบ่ค่อยกินดิบเด้ บ่ค่อยกินส้ม เพิ่นสิถ้ากินสุกมัน บ่ทันข่อยดอก <laughs> ข้าจะถ้ากินสุกอยู่ หามาปลูกก็พี่น้อง ปลูกง่าย ตายยาก ได้กินเมื่อปีเมื่อชาติได้กินซุปี ต้นน้อยๆแน่ๆก็ออกหน่วย เพิ่นปลูกง่ายแห้ง เพิ่นเอาไปปลูกบ้านเฮาอยู่ ปลูกบ้านเฮาเฮ็ดเป็น อันนี้ไปเลย สวนกูดเบอรี่ขายให้ ร้านที่เขาเจ้าขายแบบ พวกบักส้มบักแซวอ่ะ เพราะว่าอันบ่มีใน กินง่ายถ่ายคล่อง ที่จ้ำพริกเกลือก็แซ่บ เฮ็ดจังซี่ยังแซ่บแห้ง สาวว่าแบบไหน พอมันสาวสักหน่อย กินส้มดีดีเลยพี่น้อง อายุหลายขึ้นมากินได้ซ้ำกินละพี่น้องจ้า มื้อนี้คืออยากอีหลีนี่ เครื่องย่านนก ที่ดำไม่กินหมด ทั้งเก็บทั้งกินไปเลยเด้อมื้อนี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาดามได้เด้อค่ะเด้อ กรอบๆ เก็บกินได้แล้วช่วงนี้พี่น้อง เอามาตำก็แซ่บ เอามาตำใส่บักกล้วย แซ่บเลยพี่น้อง ข้าวคั่วก็เพราะข้าวคั่ว แตกปอดแป๊ดปอดแป๊ดเนาะ นำเถอะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อดีดีตัวละ ส้มแซ่บ ยาระบาย ฉันเยี่ยมเลยนะจ๊ะ พี่น้อง มาเรื่อยๆ เก็บมาพอกิน แบ่งนกมันกินไปนำ หมดแองแซง ก้อยบักยมฝรั่งพี่น้อง กินน้ำมัน แซ่บ
Madam Nuch UK ณ ขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และ Subscribe นะคะ